สวัสดียามเช้านะครับ ห้านาฬิกาห้านาทีนะ ตอนนี้อยู่บนรถด่วนที่ห้าหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะ ตอนนี้ขบวนรถกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีพิษณุโลกนะครับ ล่าช้าอยู่ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ เดี๋ยวปลายทางของเรานะ วันนี้ผมจะลงที่สถานีหนองตมนะครับ ก็ เลยพิษณุโลกไป ก็จอดอีกทีก็ที่หนองตมนะครับ ก็สบายสบายครับ ห้าหนึ่งวันนี้นะ โล่งๆเลยนะครับ ก็เดินทางช่วงกลางสัปดาห์นะ ไม่ใช่กลางสัปดาห์สิ <laughs> วันจันทร์นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีพิษณุโลกขอให้ลงจากขบวนรถโปรดสวมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
พิษณุโลกศิลาอาสน์นะครับ
และเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ขบวนที่
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณ
สี่ศูนย์สามนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เลี้ยวขบวนเดียวกับ ศิลาอาสน์สวรรคโลกนะ โอ้ลงเยอะเลยนะครับ จริงๆเวลานี้เราต้องถึงที่หนองตมแล้วนะ ช้าอยู่ยี่สิบเก้านะ
ขณะนี้ก็ถึงเวลาขบวนรถด่วนขบวนเก้าหนึ่ง ห้าสี่หนองตมสถานีพิษณุโลกครับ รถขึ้นแถวจากสถานีพิษณุโลกไปยังสถานี
โอ้ใหญ่โตนะครับสถานีพิษณุโลกนะ
หนองตม ที่ใช้ เป็นกรณีศึกษาต่อไปครับ
ถ้าผมเคยมาลงครั้งหนึ่งนะแต่รู้สึก วันนั้นจะมาช่วง หัวค่ำแล้วนะ นี่ตอนเช้าๆนี่ยังไม่มีโอกาสมาลงเลยนะ เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆนะครับจะมาลงพิษณุโลกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวพอคลิปนี้ลงไปนะเดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆท่านก็ น่าจะสงสัยนะ <laughs> เดี๋ยวก็มีคำถามว่าทำไมผมไม่ไปถึงเชียงใหม่นะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับเวลาน้อยนะ ก็ช่วงสายๆวันอังคารนะเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางกลับราชบุรีนะครับ พิษณุโลกนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็จะถึงที่หนองตมนะครับ ตีห้าสามสิบสี่นะครับท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยนะ หนองตมนะครับ นี่นะครับอยู่ในเขตอำเภอพรหมพิรามนะ
ที่นี่สถานีหนองตม ที่นี่สถานีหนองตม ผู้โดยสารต้องการลงสถานีหนองตมโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านก่อนลงจากรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาเป็นรถด่วนขบวน ห้าหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีเชียงใหม่ รถออกจากสถานีหนองตมแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
นี่โล่งๆเลยนะครับ <laughs>
สถานีพิชัย
เสียดายนะครับผมไม่มีเวลานะ
สถานีอุตรดิตถ์
พรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะครับ
สถานีศิลาอาสน์ เป็นสายต่อไปครับ
แหมไม่นั้นก็ไปถึงเชียงใหม่เลยนะ ก็เดี๋ยวไว้ ช่วงหลังปีใหม่นะครับค่อยว่ากันอีกทีนะ ก็ช้าอยู่ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับมาถึงที่นี่นะครับ ผู้โดยสารก็ กำลังหลับกันเลยนะตอนนี้ ไม่มีเสียงวีดเลยนะ <laughs> ออกนิ่มๆเลยนะครับ ยี่สิบแปด ปีนะ <laughs> ครั้งล่าสุดนะที่ผมมาลงที่นี่นะ โอ้ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ โอ้ย คันที่สี่นี้ยิ่งโล่งหนักเลยนะครับ อ่า ตู้เสบียงเปิดแล้วนะ แหมเมื่อกี้ก็ลืมนะครับ ไม่ได้เดินมานะ โอ้โห พลาดกาแฟยามเช้าไปเลยนะ เดินทางสู่จุดหมายนะครับปลายทางที่เชียงใหม่นะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ โอ้เงียบเลยนะ ตีห้าสามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ท้องฟ้าก็ยังไม่สว่างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวผมจะถ่ายรถไฟ ยามเช้าที่หนองตมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับ ช่วงสายๆนะครับ มามาครับ หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับตอนนี้มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะ เป็นรถท้องถิ่นนะครับขบวนที่สี่ศูนย์สามนะครับ พิษณุโลกศิลาอาสน์นะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับตอนนี้ ก็มีน้องๆนักเรียนนะมาขึ้นรถไฟกันแต่เช้าเลยนะครับ สี่ศูนย์สามนะครับออกต้นทางจากพิษณุโลกมานะตีห้าห้าสิบห้านาทีนะครับ ถึงปลายทางที่ศิลาอาสน์นะเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ก็เดี๋ยวไปถึงศิลาอาสน์นะครับก็ จะเอาริ้วขบวนนะไปทำ ขบวนรถนะไปศิลาอาสน์สวรรคโลกนะครับ สถานีหนองตมนะครับสะอาดดูสบายตาเลยนะครับ นะครับมาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกับขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด นะรถท้องถิ่นนะนครสวรรค์เชียงใหม่นะครับ
สถานีรถไฟ สถานีต่อไปครับ
ก็ช้าอยู่ ยี่สิบ นาทีนะครับมาถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะ ขบวนนี้นะครับออกต้นทาง ห้านาฬิกาตรงนะ ถึงเชียงใหม่ก็ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหากมีคำพูดใดผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ